นี่อะไรเนี่ย อืม เดี๋ยวสิแม่ยังไม่ได้หั่นเลย เดี๋ยวอันนี้ผัดนี่ก่อน พ่อก็อันนี้ไปพ่อจะกินข้าวพ่อก็กินสิ เดี๋ยวค่อยผัด เพราะว่าแม่จะ คืนนี้อยู่ สี่โมงครึ่งหิวไหมล่ะ ไม่หิวก็ยังไม่ต้องกิน ไปดูเด็กก่อน ป้าสุสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะป้าสุ วันนี้จะมาผัดไส้ขนมนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ถั่วนึ่ง นึ่งแล้วก็บดเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้หนึ่งกิโล ตอน ตอนที่ ที่ยังไม่ได้นึ่งนะคะ เพราะว่าสองถุง สองถุง ถุงหนึ่งก็จะประมาณห้าร้อยกรัม สองถุงก็หนึ่งกิโลนะคะ ก็จะมีน้ำมัน อุ๊ย แป๊บหนึ่งนะคะ น้ำตาลทราย นี่นะคะ น้ำตาลทรายเดี๋ยวจะ ใส่ประมาณไหน เดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหอมแขก ที่ซอยแล้ว แล้วก็จะเป็น พริกไทยนะคะ อันนี้พริกไทย เกลือ เกลือนะคะ แล้วก็จะมีหมูสับประมาณสามร้อยกรัม แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะคะ นี่นะคะ ทุกอย่างเตรียมไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวก่อน อันนี้จะใส่น้ำมันเจียวหอมก่อนนะคะ ผัดหอมก่อน สวัสดีค่ะ พี่กาย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ น้องเขย สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาผัดไส้ขนมเทียนนะคะ ผัดไส้ขนมเทียนแป๊บหนึ่งนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ นั่งเบรกดื่มกาแฟค่ะ อ๋อ เหรอคะป้าสุ นั่งเบรก ไปทำงานใช่ไหมคะ ทำงาน พักเบรกอยู่ สวัสดีค่ะ ถ้าไม่ได้ไป หาใครตอนอันนี้ก็จะไปย้อนให้นะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวก่อนนะคะ แป๊บหนึ่ง ผัด ขนมเทียนไส้ขนมก็ไม่ยากนะคะ บางคนถ้าเกิดว่าเขาไม่กินหมูก็ไม่ต้องใส่นะคะ เราก็จะผัดแบบเจก็ได้ แต่อันนี้ก็ย่าก็จะใส่หมูนิดหน่อย แต่ถ้ามีสามเกลอได้ก็ดีนะคะ แต่อันนี้ของย่าไม่มีสามเกลอนะ ย่าก็เลยใช้แต่หอมนะคะ หอมแดงก็ได้หอมแขก หัวน้อยๆอย่างนี้นะคะ หั่น หั่นแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอามาผัดให้สุก เดี๋ยวนะคะ น้ำตาลมะพร้าวใส่เท่าไหร่เดี๋ยวค่อยค่อยไปดูนะคะ เพราะว่าตอนนี้ย่าก็ยัง กะไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ <laughs> เพราะว่าน่าจะประมาณสักสามร้อยถึง อันนี้ก็จะเป็นหมูสับนะคะ น้ำตาลมะพร้าวก็จะประมาณสักสามร้อยกรัม เดี๋ยวเราค่อยๆใส่ไปนะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายนี่ก็จะน้อยหน่อยนะคะ น้ำตาลทรายน้อยหน่อย ประมาณสองร้อย อันนี้ก็พริกไทยแล้วแต่เราเลยนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะหรือถึงสองช้อนก็ได้ เกลือหนึ่งช้อนนะคะ อันนี้ก็อยู่ประมาณ สักสองร้อย สองร้อยกรัมหรือถึงสามร้อยนะคะ อันนี้ก็ หนึ่งกิโล เพราะว่าตอนที่ ยังไม่นึ่งก็ถุงละห้าร้อยกรัม สองถุงก็หนึ่งกิโลนะคะ เท่านี้นะคะ พ่อบ้านพ่อบ้าน ผมนอนแล้ว ผมไม่มา เอาวันนี้ไม่ขึ้นเหรอ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ขอบคุณนะคะ วันนี้ย่าจะมาผัดไส้ขนมนะคะ อันนี้ย่าก็จะเอาอันนี้ลงไปผัดก่อนนะคะ เราจะผัด หอมให้สุกเลยนะคะ ผัดหอม จะใช้หอมแดงก็ได้หอมแขกก็ได้นะคะ แต่ถ้าเรามีสามเกลอได้ก็ดีนะ เพราะว่า เรามาผัดให้หอมก่อน แต่อันนี้ย่าไม่มีย่าก็จะใช้หอมนี้ผัด ผัดแล้วเราก็ค่อยมาใส่ นี่นะคะ พริกไทยเราก็จะใส่ทีหลัง น้องกา น้องกา สวัสดีค่ะ จองห้าห่อ ผมนอนแล้วจ้า คุณพ่อบ้าน นอนเลย นึกว่าวันนี้จะขึ้นไปต้อนรับ เพื่อนๆอีกนะ โอ้ย สี่ห่อห้าห่อจะพอเหรอน้องกา ไม่พอหรอก บางทีย่ากินนะ เวลาถ้าหิวหิวนะ อย่างน้อยก็โน่นเนี่ย ห้าหกห่อ <laughs> นานๆกินครั้งหนึ่งนะ จองห้าห่อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ แม่นิวแม่นิว สวัสดีเจ้าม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 าผัดไส้ขนม จะห่อวันพุธเด้อวันนี้ย่าจะทำไส้ไว้ก่อนเอ้ยปัจจัย วันพรุ่งนี้ยังไม่ได้ห่อ เพราะว่าจะห่อ จะห่อวัน วันพุธ ห่อวันพุธเพราะว่าย่าจะผัดไส้ไว้ก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้ ย่าจะทำกับข้าวแล้วก็ทำโน่นทำนี่วันนี้ย่าไม่ว่างเลยนะแต่ย่าก็ไปดูหลังบ้านให้เพื่อนเอาบางทีก็ไปไล่มั่ง จอดมั่งอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ก็ ไม่ได้ขายของก็เหมือนกับขายนั่นแหละ ไม่ว่าง <laughs> ไม่ว่าง เสร็จนี่ก็ต้องหากับข้าวให้ ให้หลานให้ลูกให้ปู่ แล้วคราวนี้ก็ เดี๋ยวต้องไปฉีกใบตองไว้ พรุ่งนี้จะแกงเลียงน้องกาพรุ่งนี้แกงเลียง ยายยายสวัสดีค่ะช่วงนี้ใบตองหายากใช่ใช่แม่นิว ยายวาดยายวาดสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ อันนี้หอมเราจะผัดให้สุกก่อนนะคะผัดให้สุกก่อนแล้วเราถึงจะเอาหมูลงไปผัดนะคะ ถ้าใครไม่กิน แบบว่าถ้าใครกินเจหรือว่าไม่กินหมูอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องใส่นะคะไม่ต้องใส่ แต่นี้ถ้าเราใส่สักหน่อยก็จะอร่อยนะคะขอบคุณนะคะ ถ้าไม่ได้เอ่ยชื่อใครก็ต้องขอ ขอโทษขออภัยนะคะ ขอบคุณคุณชื่อ คุณยายสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะชื่อภาษาอังกฤษก็ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ แวะมาแป๊บก็ดีใจแล้วขอบคุณนะคะ อันนี้เราก็จะผัดให้หอมสุกก่อน ถ้าหอมไม่สุกมันก็จะแข็งแล้วมันก็จะไม่อร่อยนะ ย่าก็บ่นเหมือนกับคน แก่มากเลยเนาะน้องการเนาะ ขี้บ่นเหมือนคนแก่เลย <laughs> ขี้บ่นเหมือนคนแก่เลย <laughs> ค่ะยายวาดขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ คำปอนสวัสดีค่ะ อันนี้เรา อันนี้หอมหอมหอมผัดจะนิ่มแล้ว อันนี้พอมันนิ่มแล้วนะ อันนี้เราก็จะเอาหมูนะคะ หมูลงไปผัดให้สุกก่อนนะคะ กระเด็นใส่มือ นี่นะคะ ใครอยากทำไส้ขนม ก็แล้วแต่ใครจะทำแบบไหนเนาะ บางคน ถ้าเกิดว่าใครอยากใส่หมูก็มาดูย่าได้เลยนะ เดี๋ยวย่าปิดก่อน มันเสียงดังมากเลย เพราะมันอยู่ต่ำด้วย เราจะผัดหมูให้สุกก่อนนะคะ เราต้องเอาหมูให้สุกก่อน เราจะเอาน้ำตาลใส่ไปเลยก็ได้ หรือว่าถ้าเราผัดหมูสุกเราเอาหมูออกก่อนก็ได้ แล้วก็เอาน้ำตาลไปละลายนะ น้ำตาลไปละลาย แล้วคราวนี้ก็ผัดถั่ว แล้วคราวนี้ก็ค่อยเอาหมูใส่ก็ได้นะ เดี๋ยววันนี้ย่าจะทำให้ดูเนาะ ทำได้หลายอย่าง หมูนี่ก็ประมาณสามร้อยกรัม นานมากแล้วเนาะที่ย่าไม่ได้ทำเนาะ ห้าห่อไส้เค็มอย่าลืมนะคะ จ้า น้องกา เพิ่มให้สิบห่อเลย เพิ่มให้สิบห่อ เพิ่มให้สิบห่อ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ เอ้ย มาลื่นวันพุธ อุ๊ย ย่านี่ก็ขี้ลืมจังเลยเนาะ วันพุธ วันพุธ ย่าเตรียมไว้ก่อน พรุ่งนี้ยังไม่ได้ห่อ ยายวาดได้อะไรกินข้าวเย็นกันเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสิบเลิฟสิบไลค์นะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่อยู่ข้างบน ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ ใคร ใครทำกับข้าวก็ไปทำได้เลยนะคะ ใครมีธุระอะไรก็ไปทำได้เลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวย่าจะใส่หมูทีหลังนะ อันนี้ย่าจะผัดไส้ก่อน ผัด ผัดแล้วสุกแล้วคราวนี้ย่าก็จะเอาหมูออกก่อน คุณพรพร สวัสดีค่ะ อันนี้หมูเราสุกแล้วนะ หมูสุกแล้ว แป๊บนึง อันนี้หมูสุกแล้ว คุณลูกหนอน สวัสดีค่ะ น้องเขยเลิกงานแล้วเหรอ น้องเขย ขอบคุณนะคะ คุณลูกหนอน ขอบคุณ เอฟ ซี ที่อยู่ข้างบนด้วยนะคะ อันนี้ย่าจะมาพามาผัดไส้ขนมนะคะ อันนี้ย่าเบาไฟก่อนนะ แล้วคราวนี้ก็จะเอาหมูออกก่อน อันนี้ก็ เดี๋ยวย่าจะใส่นี่นะ น้ำตาล น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ให้ละลายก่อน อันนี้ก็ย่าจะกะเอานะ ย่าจะใส่ประมาณ สามร้อยนะคะ สามร้อยกรัมนะคะ อันนี้แค่นี้นะคะ เพราะว่าถ้า นี่นะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายประมาณสองร้อย จะใส่ไม่เยอะนะ น้ำตาลทรายจะใส่น้อยหน่อย นี่นะ อันนี้เราก็จะมาทำให้น้ำตาลละลายก่อนนะคะ ช่วงที่น้ำตาลทรายละลาย เราจะใส่น้ำไปด้วยหน่อยนึง ถ้าเกิดว่าไม่หวานยังไงอ่ะเราค่อยเติมได้นะ ถ้าคนไหนชอบหวานมากแล้วก็เพิ่มน้ำตาลเอานะคะ พี่สีพี่สีสวัสดีเจ้าย่าทำอะไรน้ำตาลน้ำตาล <laughs> ผัดไส้ขนมเจ้า ผัดไส้ขนม นี่นะคะ อันนี้น้ำตาลมะพร้าวกับน้ำตาลทราย ไฟก็แรงมากไม่ได้ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าน้ำตาลละลายแล้วอะไรละลายแล้วนะเราก็เบาแก๊ส ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวไหม้ อันนี้ก็จะเป็นเกลือนะคะเกลือเกลือประมาณหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนโต๊ะนะ อ่า เดี๋ยวพริกไทยใส่ทีหลังนะคะพริกไทยใส่ทีหลัง ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ พี่สีน้องยงเป็นเด็ก เทพแล้ว อันนี้แล้วย่าก็จะเบาแก๊สก่อนนะเบาแก๊สจากนั้นมา ย่าก็จะใส่นี่เลยนะคะเอาถั่วใส่เลยนะคะนี่ค่ะ ถั่วถั่วที่เราเตรียมไว้ใส่เลย เดี๋ยวพริกไทยค่อยใส่ทีหลังนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่เบาแก๊สอะเดี๋ยวมันจะไหม้ น้ำตาลจะไหม้ อืม นี่นะคะ อันนี้เราก็จะใส่ อะไรนะ พริกไทยไปเลยนะคะใส่พริกไทยเพราะว่าเราจะได้คนจะได้เข้ากันนะคะ ประมาณ สองช้อนนะคะ สองช้อน เราจะเอาหมูที่เรารวนไว้แล้วเนี่ย ใส่ไปเลยนะคะแล้วก็จะผัดให้เข้ากัน <coughs> ฉุน ฉุน ฉุนพริกไทย ฉุนพริกไทย อันนี้แก๊สเราก็จะเบาให้สุดๆเลยนะคะ เพราะว่า ถ้าไม่เบาอ่ะ มันจะไหม้ ไม่ได้เอ่ยชื่อใครก็ต้องขอโทษด้วยนะคะว่าตอนนี้ย่าคนก่อนนะย่าจะยังจะไม่ได้ดูคอมเมนต์นะเพราะว่าโอ๊ย มันจะไหม้ มันจะไหม้เอา อันนี้เราก็จะคนให้เข้ากันนะคะหมูกับ ถั่ว หมูกับถั่วเราจะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน อุ๊ยกระทะจะหก <laughs> กระทะจะหก คว่ำมาแล้วก็ พอดีเลยนะไม่ต้องได้กิน <laughs> คว่ำมาแล้วก็ไม่ต้องได้กินเลยนะแม่น้อยสวัสดีค่ะ แม่น้อยขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว อันนี้ย่าจะเบาไฟมากเลยนะ เพราะว่าพอเราผัดทุกอย่างสุกแล้วเนาะเราจะต้องเอาไฟอ่อนมากๆไม่งั้น ไหม้พอไหม้แล้วก็จะ มันจะมีกลิ่นไหม้แล้วมันจะไม่อร่อย ใช้แรงหน่อยนะ ใช้แรงหน่อย <laughs> ใช้แรงหน่อย โอเค นี่นะคะ อืม หวานพอดี แต่ว่า อันนี้จะน้อยไปหน่อยนะ เดี๋ยวย่าจะเติม อะไรนะ พริกไทย พริกไทยรู้สึกว่ามันน้อยไปหน่อย มัน มันไม่ค่อยหอมเท่าไหร่ เติมพริกไทยอีกหน่อย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ อันนี้ทำเยอะนะคะ ถ้าเกิดว่าใครจะทำก็ทำ ทำกินน่ะ ก็ไม่ต้องทำเยอะ อันนี้ย่าทำถั่วกิโลนึง มันก็จะเยอะ นี่นะคะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวย่าปิดแก๊สก่อนนะ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวจะไหม้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ก่อน คุณปิดเสียงด้วยไม่ได้ยิน คุณพิยาดา คุณพิยาดา ขอบคุณค่ะ ใครเนาะคุณพิยาดา <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ไส้ขนม นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะพี่สี เสร็จแล้วไส้ขนมนะคะ เดี๋ยวย่าจะใส่ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวใส่จานให้ดูดีกว่า เพราะว่ามันจะได้ดูใกล้ๆนะ ใครไม่รู้ ย่าปิดเสียงเหรอ คุณพรเมื่อกี้ปิดเสียงไว้ ย่าปิดเสียงเหรอ ย่าไม่ได้ปิดเสียงนะ <laughs> อ๋อ นึกว่าย่าปิดเสียง ย่าก็ตกใจนึกว่าย่าปิดเสียงนี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขนมเทียนไส้เค็มนะคะ นี่ค่ะ ลองไปทำตามดูนะคะ ดังอยู่ดังอยู่ อ๋อ <laughs> ย่าก็นึกว่าของย่าปิดเสียง <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะ ขอบคุณ สิบสี่ love สิบสี่ไลค์นะคะ แม่นิวรักแกงวัด <laughs> ใครเนาะคุณพิยาดาทำทรง ใครเนาะหรือ <laughs> เมื่อกี้กระทะจะคว่ำแล้ว <laughs> ปิดเสียงมาด้วยไม่ได้ยิน คุณโยงเหรอ เสียงเบา ใครเนาะขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณยาย ขอบคุณคุณพรพร แม่นิวยายวาด พี่สี คุณแม่น้อยนอร์เวย์นะคะ ขอบคุณนะคะ คุณพิยดา พ่อบ้าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะ ไม่ได้เอ่ยชื่อใครก็ต้องขอโทษด้วยนะคะคำป้อน ป้าสุขอบคุณมากนะคะ พูดความจริงซะด้วย <laughs> เมื่อกี้กระทะเกือบคว่ำอ่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ขอบคุณนะคะ ย่าจะขออนุญาตลงก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย love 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 นะคะ ขออนุญาตลงก่อน บ๊ายบาย ยายเล็ก ยายเล็ก ขอบคุณ